เนี่ย ออกอยู่ครับ ออกอยู่ดอกกระเจียว ถือฝนไม่ออกเลย อ่า หนึ่งดอก <laughs> ดอกกระเจียวหนึ่งดอก หนึ่งดอก ได้แล้วได้แล้ว กำลังปงก็มี บ่ท่านบ่ท่านเป็นดอกก็มีเป็นก้านเนี่ย มันเป็นก้านอยู่ครับ ตัวนี้ดอกน้อย โอ้เนี่ยโอ้ได้ สวยงาม กำลังเจียวนะครับ เบิ่งอีก โอ้ เป็นนอๆอยู่ เนี่ยดอกนี้ โอ้ ได้อยู่ เออนี่ก็ดอกหนึง อืม โอ้ออกหอดหัว อ่อนๆกำลังพ่อเจียว ต้นอ่อนมัน จะได้กินช่วง ฝนลง ฝนไหม้นี่ล่ะ ได้อยู่ อันนี้แหละกำลังแจ่วดีๆ แจ่หลายมันก็บ่แซ่บดอก เอาไปแจ่ว โอ้กำลังอวบๆเลย ได้อยู่ดอก พอได้แจ่วอยู่ครับพี่น้อง ดอกว่าท่านตูมปานใดดอก แต่ว่าอยาก ฝนลงมาใหม่ก็จังได้กิน เนี่ย มีหลายอยู่อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง คิดว่ามันก็ จะออกหลายอยู่ครับ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาไปเอาไปเจียวซื่อๆ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วครับลวกจิ้มแจ่วจิ้มน้ำพริก อ่อนโอรัวเลย ลวกจิ้ม โอเคครับสวัสดีครับผม